ตื่นเช้าได้เวียกหลาย ตื่นสายได้เวียกน้อยครับ มื้อนี้ช่องมนตราพาเพลิน มนตรามาเองครับ มาดำนาเองเลยมื้อนี้กับปู่มาตั้งแต่เช้าครับ เพราะว่าสวยมาแดดมันร้อน เอ่อ บ่ประสบความสำเร็จ มื้อนี้ก็เลยพา มนตรามาแต่เช้าครับ ถืกวันหยุดพอดี เอาบ่ได้ไปโรงเรียนครับ ดำจากนี้ไปฮอด สองสามโมงเช้านี่ก็ สิได้หลายเติบอยู่เด้อครับ ทั้งทุกเที่ยที่ เราเฮ็ดทุกมื้อ มันดำยามมื้อเว็นบ่ได้ เราอาศัยดำยามมื้อเช้าครับ อืม ยามมื้อเว็นเราไปเฮ็ดแนวอื่นซะ เฮ็ดเวียกในร่มในเงาไป แต่หั้นยามมื้อ เช้าเรามาดำนาบัด เปลี่ยนวิธีการใหม่ครับ ถ้าเรามา เอ่อ สวยๆน่ะมันก็ โอ้ย อากาศเปลี่ยนแปลงคักครับ ซุมื้อนี้แตกต่างแต่เก่าแต่กี้แต่ก่อนหลายแท้ๆครับ เป็นจั่งซั้น อันนี้เป็นวิถีชีวิตของอีสานเราครับ พ่อใหญ่ดำกับหลานก็ กับน้องมนตรา เอ่อ มักใช้ชีวิตแบบ บ้านบ้านหลานกับปู่นี่แหละครับ อืม ยามมื้อเช้าอยู่นาสวยมาตัดหญ้า ตัดหญ้าไปให้งัว ค่ำแลงมาเลี้ยงงัวครับ คันบ่ออกไปขายของอยู่ตลาด นี่แหละ ถ่ายชีวิตให้พี่น้องเราได้เบิ่งกัน แต่ละมื้อแต่ละวันมีผู้กดติดตามหลายอยู่ครับ ขอกราบขอบพระคุณ พี่น้องอย่างสูงเด้อครับ แต่ก่อนนาผมแถวนี้ก็เป็นลุ่มเป็นดอนไปดอกครับ เป็นโพนเป็นป่าไปเบิดนะครับนี่เอารถแมคโครมาปรับครับ มาปรับมาแต่ง เอ่อ เพื่อให้มันได้ เกิดความดูดีนั่นล่ะครับ เฮ็ดน้อยก็ให้ได้ข้าวหลายนั่นล่ะ ถ้าเราบ่ปรับบ่แต่งบ่เฮ็ดออกนี่ก็ น้ำมันก็บ่หงครับ เป็นจั่งซั้น เดี๋ยวนี้น้ำหงแล้วครับ ข้าวก็งาม หลังจากเฮ็ดแล้ว บ้านพุ่นผมสิ ดำมาแล้วครับ ดำมาแล้ว ต้นข้าวยังบ่ทันได้ติดดีปานใดพี่น้องเราก็ เห็นเห็นอยู่ดอกครับ ผมมาดำยามมื้อเช้าซุมื้อซุมื้อครับ จ้างแต่คนถอนกล้าให้ เราดำเอาเองครับ อืม ปีนี้ดำได้จัก ห้าร้อยกว่ามัดนี่เอาแล้วแหมพี่น้องครับ เออ หว่านก็มีครับ เออ หว่านก็มีพู้นเขียวตึ๊บแล้วทั้งพู้นหว่าน เราเรียกเอาครับ ไร่ใดสิหว่านได้ไร่ใดหว่านบ่ได้เราก็ เบิ่งเอา สังเกตเบิ่งเอาตั่วไร่นาเราพี่น้องเรารู้จักกว่าผมอีก ขอบคุณอย่างสูงเด้อพี่น้องผู้เป็นกำลังใจ ขอบคุณหลายๆครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย